นี่เนาะค่ะ เมนูแรกเพชรกะสิมีไก่บ้านนะคะ พี่น้องนี่ไก่บ้าน แล้วก็เครื่องต้มยำนะคะ เครื่องกะสิมีตะไคร้ใบมะกรูดข่าแล้วก็พริกซอยนะคะ เพชรสิใส่ใบมะขามอ่อน เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ แกงไก่ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน นี่บักกอก บักกอกสุกเพชรสิเอาไว้ถ้าตำใส่กุ้งนี่ ละลายน้ำแป๊บเดียวกะอันนิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะ นี่เพชรกะสิตำใส่กุ้ง เมนูที่สองนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนกันก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เพชรใส่เตาแก๊สเด้อค่ะ เพราะว่าเพชรเร่งด่วนแน่ เพราะว่าเพชรสิไปหาหมอค่ะพี่น้องค่ะ ไปดูกันเลย นี่เฮาค้างน้ำนะคะ พี่น้องคะ แล้วเฮาก็สิใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพชรก็สิใส่ทุกอย่างเลยค่ะ เครื่องต้มยำใส่ลงไปเลย เพชรบ่ใส่น้ำหลาย เพราะว่าส่ำนี้มันก็หลายอยู่เด้ เพราะว่าไก่เพชรครึ่งโตนึงจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเฮารอให้น้ำเดือดเนาะค่ะ เพชรก็สิปิดฝาไว้ รอให้น้ำเดือดก่อน แล้วเฮาก็จั่งมาใส่ไก่ แล้วก็ปรุงเครื่องกัน แล้วก็ใส่ใบมะขามเนาะพี่น้องเนาะ รอสักครู่ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เพชรลืมเด้อพี่น้องค่ะ เพชรลืมใส่หอมแดง เพชรทุบ ใส่หอมแดงมันสิหวานไปอีก เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนเนาะจ้า มา เฮามาเบิ่งหม้อเฮา น้ำเราเดือดแล้ว เฮาก็สิใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ พี่น้องคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลย เดี๋ยวเพชรก็สิใส่ใบมะขามอ่อนลงไปเลยนะคะ พี่น้องคะ ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปเลย น้ำต้มมันเพชรใส่เกลือเลยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เป็นไก่คนได้นะคะ ถ้าเป็นปลาอย่าคนนะคะพี่น้องคะ มันก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็รอมาปรุงเครื่องกันเนาะค่ะ เครื่องปรุงของเพชรก็บ่มีหยังหลาย เครื่องปรุงเพชรก็สิมีชูรส แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาเนาะจ้ะ แต่ว่าเพชรใส่เกลือลงไปแล้ว เฮาอย่าเพิ่งใส่น้ำปลาเด้อค่ะ เฮาใส่ผงปรุงรสแล้ว เฮาก็ซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อน ถ้ามันบ่เปรี้ยวปานใด เฮาก็ ผู้ใดก็ใส่บักขามเปียกลงไปอีกก็ได้ค่ะ ถ้ามักเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเพชรสิลองซิมเบิ่งก่อน ถ้าเพชรปรุงเครื่องแล้วเนาะค่ะ ถ้ามันบ่พอดีจั่งใด หรือว่าพอดีแล้ว ถ้ามันพอดีเพชรก็สิบ่ปรุงเพิ่ม ถ้ามันบ่พอดีเพชรก็ขาดเหลืออิหยังเพชรก็สิใส่เพิ่มลงไปนะคะ พี่น้องคะ จั่งมาเบิ่งนำกันค่ะ เรามาดูกัน นี่ เดี๋ยวเพชรก็สิซ้อนฟองอากาศออกก่อน โอ้ เดือด บุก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 เลย อันนี้เฮาต้มเด้อจ้ะพี่น้อง ต้ม เฮาบ่แม่นแกงเด้อ เฮาบ่ได้ใส่ปลาแดกเด้อค่ะพี่น้องคะ แกงมันจั่งใส่ปลาแดกนะคะ อันนี้ต้มไก่ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเพชรก็สิปรุงเครื่องเลยนะคะ พี่น้องคะ เพชรสิปรุงเครื่องเลย เพชรก็สิใส่ผงชูรสลงไป เหยาะรสดีจักหน่อยค่ะ เพิ่มรสชาติ เดี๋ยวเฮามาซิมเบิ่งกัน ซิมเบิ่งแล้ว เฮาบ่พอหยังขาดเหลือหยัง เฮาก็จั่งเติมนะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับเพชรพอดีแล้วเพชรว่า พอดีแล้ว เพชรก็สิใส่ผักเขียวเลื่อย ใบหอมเปรย์ไหม โอ้ ตั้งเอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอม ใส่ใบหอมเปรย์เนี่ย มันสิหอมกว่าใส่พวกต้นหอมผักชีนะคะพี่น้อง ซิมอีกแล้ว พอแล้วค่ะ ไป เราไปดูเมนูที่สองกันนะคะ มา มาค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาเบิ่งเมนูที่สองกันเนาะค่ะ อันนี้กุ้งเต้นนะคะ เพชรใส่กุ้งลงไปแล้วค่ะ เพชรก็สิใส่พริกป่นนะคะ พี่น้องค่ะ บ่ต้องใส่หลายก็ค่ะ มันเผ็ด พริกป่นลงไปเลยค่ะ กับข้าวคั่ว เฮาก็สิใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ใส่ลงไปเลย มา แล้วก็เฮายั่วก่อนค่ะ ตำให้มันเข้ากันก่อนนะคะ ตำให้มันแหลกก่อน ผู้ใดอยากคุ้ยโตกุ้งกะบ่ต้องตำแหลกปานใดจ้าพี่น้องจ้า เอาเพราะมันยั่วๆ ให้มันเข้ากัน มา เพชรกะสิใส่บักกอกเด้อค่ะ บักกอกสุกตั้งแต่ปีกายนี้แล้วเนี่ย ตาหน่อยแช่ไว้อะ เฮาเพชรสิใส่สองหน่วยเลยนะคะ เพราะว่ากุ้งเพชรหลายจ้ะ ใส่สองหน่วยเลย ตำกุ้งใส่บักกอกนี่ เป็นอีหยังที่แซ่บเด้พี่น้อง มา ปรุงเครื่องเลยค่ะ น้ำปลาร้า เพชรใส่ปลาแดกลงไปแล้ว เพชรก็สิใส่ผงนัวนะคะ พี่น้องค่ะ ใส่ผงนัว เหยาะน้ำปลาจักหน่อย อย่าใส่หลายน้ำปลา เพราะว่าเขาใส่ปลาแดกไปแล้ว แจ่วกุ้ง แจ่วกุ้ง ต้นหอม ใบแขวเลื่อยจ้ะ ผักอีเปและพี่น้อง ใส่ลงไปนะคะ ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วเฮาสิไปกินกับยอดบักกอก ผักแพว แล้วก็ผักพายน้อยนะคะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ ได้สองเมนูเฮาเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อเว็นเฮาจั่งมาเบิ่งว่าเฮาสิกินเมนูใดเนาะค่ะ มื้อนี้ไปกินข้าวนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ